นี่คือ Elliott Wave นะฮะ ทำไมทุกคนต้องศึกษา Elliott Wave นะครับ Elliott Wave เนี่ยมันคือนะฮะ คุณ Elliott Wave เนี่ยครับก็คือว่าคุณลาฟนะครับเนลสัน Elliott นะครับ เขาบอกว่าวงจรของตลาดเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ เนื่องจากอารมณ์ของนักลงทุน ฉะนั้น Elliott Wave คืออารมณ์ของนักลงทุน ฉะนั้นเมื่อไหร่นะครับที่เราอ่านอารมณ์ของนักลงทุนได้ เราจะเข้าใจโครงสร้างราคาทั้งหมด เราจะรู้ได้ไงว่าจุดไหนวาฬเข้าซื้อฮะ ซึ่งอารมณ์ของนักลงทุนเนี่ยนะครับ จะแสดงผลออกมาเป็นรูปแบบของกราฟ หรือว่าแท่งเทียนที่เราได้เคยเห็นกันนี่แหละ นะฮะ โอเคไหมฮะ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ถ้าเราเข้าใจ Elliott Wave นะครับ ถ้าเราเข้าใจอารมณ์ของนักลงทุนนะครับ เราจะเป็นคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับวาฬครับ นะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอารมณ์ของนักลงทุนเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง แล้วเราจะเข้าเทรดตรงไหนให้ได้เปรียบที่สุด และเป็นจุดเดียวกับที่วาฬเข้าฮะ โอเคไหม นี่คือ นี่คือ keyword เลย จะรู้ได้ไงอ่ะ อารมณ์นักลงทุนที่เขาจะซื้ออ่ะ จะรู้ได้ไงอ่ะ จะรู้ได้ไงว่าจุดไหนวาฬเข้าอ่ะ นะครับ จะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มันกลับตัวนะฮะ มันบ่งบอกออกมาเป็นกราฟครับ การที่แท่งเทียนมันจะพุ่งแบบนี้ได้ฮะ การที่แท่งเทียนมันจะพุ่งแบบนี้ได้เขียวๆเนี่ยนะครับ เขียวๆเต็มๆแท่งเนี่ย หมายความว่าอะไรฮะ ทุกคนพิมพ์หน่อยนะครับ การที่จะมีแท่งเทียนสีเขียวๆพุ่งขึ้นแบบนี้ได้ครับ ต้องเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า นะครับ ต้องเกิดอะไรขึ้นฮะ การที่แท่งเทียนจะเกิดแท่งสีเขียวๆอย่างเงี้ยเต็มๆแท่งขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ต้องเกิดอะไรขึ้นฮะ ทุกคนพิมพ์มาหน่อยครับ คนซื้อฮะ ถูกต้องครับผม คนซื้อนะครับ วาฬช้อนครับ ฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราจะทำยังไงให้ได้ เราต้องเข้าซื้อพร้อมกับเขาอะนะครับ นะฮะ นั่นคือนะครับ และผมจะบอกว่าการที่แท่งเทียนสีเขียวๆใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ผมจะบอกว่าไม่ใช่คนธรรมดานะที่จะซื้อได้นะครับ ต้องเป็นคนทั้งโลกพร้อมใจกันซื้อ หรือแม้กระทั่งจะเป็นเงินนะครับ เม็ดเงินมหาศาลจากเจ้าใดเจ้าหนึ่งของวาฬครับ เข้ามาครั้งนึงระดับแสนล้าน หรือว่าหมื่น คือหมื่นล้านดอลลาร์ แสนล้านดอลลาร์เนี่ย อัดเข้าไปอ่ะ แล้วตรงเนี้ย อัดเข้าไปตรงเนี้ย มันถึงพุ่งฮะ ฉะนั้นนะครับ จะบอกว่าไอ้จุดที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย เราต้องหายังไงก็ได้ให้ได้ราคาข้างล่างเนี่ย อย่างน้อยถ้าไม่ได้ราคาข้างเนี่ย เราก็ต้องอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งอะนะครับ ของจุดที่เขาขึ้นไปอะนะครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าอะไรฮะ อารมณ์ของนักลงทุน บ่งบอกถึงกราฟราคา ก็นี่ไงครับ กราฟราคา อารมณ์ของนักลงทุน การนักลงทุนเขาซื้อไงครับ ราคามันก็เลยเขียว นั่นคือ keyword ง่ายๆฮะ แต่ว่าก่อนที่มันจะง่ายขนาดนี้นะครับ มันมี detail ของมันอยู่ มันมีรายละเอียดของมันอยู่ว่า แล้วตรงไหนล่ะ ที่มันจะกลับตัว แล้วอารมณ์อ่ะ มันอยู่ส่วนไหนฮะ ทุกคนดูแผนผังนี้เอาไว้ก่อนเลยฮะ นี่คือนะครับ จิตวิทยาของนักลงทุนนะครับ และผมจะบอกว่า ปัจจุบันที่เรารู้จักแซนเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ แต่เจ้าเนี่ยเขาซื้อกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ เจ้าเขาซื้อมาตั้งแต่ราคาข้างล่างตรงนี้แล้วนะฮะ ผมจะบอกว่าเจ้าเขาซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะซื้อจุดเดียวกับเจ้าเนี่ยครับ จุดเดียวกับเจ้าเนี่ย จุดเนี้ย จุดเนี้ย จุดเดียวกับเจ้า เราจะรู้ได้ไงว่าจุดเดียวกับเจ้าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เรามาติดตามภาคต่อไปเลยฮะ เราจะเจาะลึกเรื่องของ Elliott Wave กันแล้ว ในวันพรุ่งนี้ทุกคนห้ามพลาดเลยนะ กำลังเข้มข้นเลยนะฮะ <laughs> เหมือนหนังแบบว่าถูกแบบตัดจบอะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกภาคถัดไปอะแล้วคนก็แบบค้างคาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทุกคนผมบอกเลยนะว่า ทุกคนจะถ้ารู้แบบนี้แล้วทุกคนจะรู้เลยว่า ฉันควรจะเข้าเทรดยังไงนะฮะ และสำหรับใครนะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง Sandbox นะเนี่ยฮะนุกฟรีก็อดดีฟายนะฮะ <laughs> ไปติดตามเขาคนนี้เลยนะครับ พี่ชายผมเองนะครับ นุกฟรีก็อดดีฟายเทพเจ้าแห่ง DeFi และ เอ็น เอฟ ที ครับ อยากจะรู้ข้อมูลอะไรไปติดตามเพจเขาเลยฮะคนนี้ <laughs> คนที่แนะนำให้ผมเข้าสู่วงการ Sandbox นะฮะ คือคนนี้เลยนะครับ วงการ เอ็น เอฟ ที ครับ คือคนนี้เลยนะฮะ ไปติดตามได้เลยนะฮะ ผมแปะไว้แล้วนะ เราไปถล่มเพจเขากันนะ เดี๋ยวเราจะไปถล่มเพจเขากัน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะครับ และเป็นกำลังใจทุกๆการดูนะครับ จนถึงจาก อ่า จากเริ่มต้นเลยนะ จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุน Mixer นะครับ มาโดยตลอดนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย